ดราม่าเวียดนามตะลึงครับ คอมเมนต์แรงทีมชาติไทยเราทำได้ไง เก่งโคตรๆครับ บ้าบิ่นหลังจากที่เราเนี่ยพลิกชนะโปแลนด์คาบ้าน สามสอง ในรอบคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสาม ครับ โอ้โห เรียกว่าเป็นการพลิกล็อกที่โลกตะลึงช็อกโลกกันเลยทีเดียวครับ เพราะว่าเราเนี่ยถึงขั้นเอาชนะอันดับเจ็ดของโลก ห่างเราเนี่ยเกือบเท่านึงครับ เราอยู่อันดับที่สี่ของโลก แต่ว่าโปแลนด์อันดับเจ็ด แต่เราชนะได้ครับ เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะ เราชนะในบ้านเขาด้วย ซึ่งก็แน่นอนแหละครับ สื่อของเวียดนามเองก็ออกมาชื่นชมเราหลังจากที่เอาชนะโปแลนด์ได้ครับ อย่างสื่อนี้ของเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีโอกาสเข้ารอบในการคัดเลือกโอลิมปิกแล้ว แต่ว่าก็ทำให้สาวไทยเนี่ยเล่นได้สบายมากขึ้น มาพร้อมกับการป้องกันที่น่าประทับใจในนัดนี้ และวิภาวีเองก็เป็นเกมแจ้งเกิด อัจฉราพรเองก็ช่วยประเทศไทยเอาชนะด้วยความมั่นใจแซงชนะเจ้าบ้านโปแลนด์ได้สำเร็จ แต่หลังจากโปแลนด์แพ้ สองสาม ต่อประเทศไทย ทำให้โปแลนด์เนี่ยจะเผชิญหน้ากับคู่แข่งกลุ่ม ซี ที่แข็งแกร่งที่สุด อย่างสหรัฐอเมริกาและอิตาลีในรอบที่จะมาถึง เพื่อหวังตั๋วโอลิมปิก พวกเขาเองทำพลาดที่แพ้ไทย ต่อจากนี้จะเป็นงานยากที่สุดของโปแลนด์ เนี่ยครับ ก็เป็นสื่อของเวียดนามครับ ที่ออกมาวิเคราะห์เจาะจงนะ ว่าไทยเราชนะโปแลนด์ได้ยังไงก็มีผู้เล่นโดดเด่นต่อกันแล้วเล่นมาตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชียแล้ว เกมนี้ก็ดูเหมือนเจ้าตัวจะละล้าเป็นพิเศษครับ ดูจากท่าทางภาษากายสีหน้าของชจรแล้วก็น่าจะล้า โค้ชด่วนแล้วก็ต้องเปลี่ยนครับ เอาวิภาวีลงมาแทนแล้วก็ทำได้ดีด้วย เป็นตัวเปลี่ยนเกมที่แท้จริงครับ ฝั่งของโปแลนด์เองก็น่าจะไม่คาดคิดแหละว่าจะมีตัวแทนที่เก่งขนาดนี้นะครับ ซึ่งวิภาวีเนี่ยแฟนเวียดนามชื่นชมมากๆ เพราะเขาโดดเด่นจริงๆ หลายๆเม้นต์ของเวียดนามเนี่ยก็ให้การชื่นชมเราครับ บางเม้นต์เนี่ยถึงกับยกย่องเลยนะว่าไทยเนี่ยทำได้ไง เอาชนะโปแลนด์ได้ไงทั้งที่โปแลนด์เนี่ยเล่นในบ้าน และก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆในตอนนี้นะครับ ซึ่งแอดเนี่ยก็ได้รวบรวมคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมรับชมกันด้วยในคลิปนี้ เอาล่ะเราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันก่อนครับ คอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่า เศร้าสำหรับโปแลนด์มากเล่นในบ้านความสูงโดดเด่นกว่าแต่ว่าเหมือนฝัน น่ายกย่องสำหรับจิตใจของผู้เล่นไทย ฉันว้าวกับพวกเขาจริงๆ เนี่ยครับ คอมเมนต์แรกครับ คอมเมนต์แรกก็ชื่นชมเราแล้วนะครับ ส่วนอีกเมนต์หนึ่งครับ เขาก็บอกว่า โปแลนด์กำลังเล่นอย่างบ้าคลั่งในเวลานี้ น่าสงสารจริงๆ เศร้ามากสำหรับโปแลนด์ อีกเมนต์หนึ่งก็บอกว่า โปแลนด์เล่นเกมนี้ได้แย่มาก ทำไมเขาถึงไม่ชนะไทย เนี่ยครับ เมนต์นี้ก็อยากให้ชนะไทยนะครับช่วยไปได้ครับ เซตที่ห้าเนี่ยเป็นเกมของเราทันทีเลยครับ คือพอเข้าสู่แต้มที่ สิบสาม ปั๊บเนี่ย เกมเราก็เริ่มมาแล้วก็ชนะได้นะครับ ต่อกันที่อีกเมนต์หนึ่งครับ เขาบอกว่า โปแลนด์เล่นเกมนี้ได้แย่มากทำไมเขาถึงไม่ชนะไทย อีกเมนหนึ่งก็บอกว่าโปแลนด์สมควรมากนะสำหรับชัชโจนถึงแม้ว่าเกมนี้จะทำไปห้าแต้มแต่ก็มีส่วนสำคัญเลยครับในเซตแรกแล้วมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าโอ้พระเจ้าแผ่นดินไหวสองครั้งสำหรับวันนี้ฉันจะไปอยู่ไหนแบบนี้แม่แผ่นดินไหวสองครั้งนะครับครั้งแรกน่าจะเป็นเกาหลีที่ได้เซตจากอเมริกาหรือว่าจีนเนี่ยพลิกแพ้แคนาดาครับส่วนไทยเราเนี่ยก็ชนะโปแลนด์ได้นะครับไม่ธรรมดาเหมือนกันเอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าประเทศไทยชนะแมตช์นี้ทำให้ฉันประหลาดใจมากขึ้นเรื่อยๆครั้งก่อนเนี่ยไทยเจอเวียดนามแข่งกันหน้าเซตก็ถือว่าดีมากแล้ว อีกเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่า ประเทศไทยพรพันธ์เซตเก่งมากทำโปแลนด์ร้องไห้เออเกมนี้พรพันธ์เองก็เล่นดีจริงๆครับการเซตเขาเนี่ยหลากหลายมากนะและก็ไม่ค่อยย้ำที่เดิมจะเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาหรือว่าตรงกลางคือเดาทางยากมากครับเกมนี้บอลพันธ์ ถือว่า top form อีกหนึ่งเกมไดโซราเนี่ยมาช่วยรองมาช่วย support เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องดีสำหรับสาวไทยเราชุดนี้เลยเอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าค่อนข้างดีเลยประเทศไทยตอนนี้สมควรได้รับชัยชนะครั้งที่หนึ่งยินดีด้วย อีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าโปแลนด์เล่นเหมือนรู้สึกง่วงจริงๆแม่ไปว่าโปแลนด์ซะแล้วครับแฟนเวียดนามต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าตอนนี้โปแลนด์เล่นน่าเบื่อจริงๆทำคะแนนไม่ได้แถวหลังก็ซุ่มซ่ามและนี่ก็เป็นเหตุให้แพ้ไทยต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยคุณเจ๋งมากเจ๋งจริงๆอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าแย่มากทุกคนแต่วันนี้ประเทศไทยเล่นได้สวยงามมากแม่มีแย่มากแล้วก็ชื่นชมไทยเราด้วยนะครับ ส่วนอีกเม้นต์หนึ่งครับเม้นต์ต่อมาเขาบอกว่าเป้าหมายของประเทศไทยเนี่ยคือการสะสมแต้มของโปแลนด์เพื่อไปใช้ในโอลิมปิกเออคือตอนนี้เนี่ยโอกาสที่จะไปเล่นโอลิมปิกในรอบนี้เนี่ยเป็นไปได้ยากมากสำหรับทีมไทยอีกเป็นหนึ่งครับก็บอกว่า จีนแพ้แคนาดาไม่เป็นไรแต่โปแลนด์แพ้ประเทศไทยเนี่ยฉันไม่รู้ว่าฉันจะไปไหนดีตอนนี้ ถึงกับหลงทางครับแฟนเวียดนามรายนี้แม่เราชนะโปแลนด์ได้เนี่ยถึงกับหลงทางกันเลยทีเดียวครับไม่รู้จะไปไหน ต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับเขาบอกว่ามีแผ่นดินไหวไหมวันนี้ฉันจะบ้าตายเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสมควรได้รับความพ่ายแพ้สำหรับโปแลนด์ตีไม่มีแรงใดๆเลยแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยด้วยเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นอย่างยิ่งแม่รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยจะร่วมแสดงความยินดีกันมากมายล้นเหลือครับสำหรับแฟนๆของเวียดนามเอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ายินดีกับทีมไทยด้วยที่ได้สองแต้มแรกไปเชียร์ในบ้านกันต่อไม่มีโอกาสที่จะได้ไปโอลิมปิกเมื่อแพ้สามนัดแล้วก็จริงของเขาครับอันนี้โอกาสที่เราจะไปโอลิมปิกในรอบนี้เนี่ยเป็นไปได้ยากมากถือว่าเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่ารอบต่อไปก็ยังมีครับเงื่อนไขแรกไม่ได้ก็ยังเหลือเงื่อนไขที่สองก็คือเป็นทีมอันดับหนึ่งของเอเชียลุ้นให้จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยเข้ารอบไปในรอบนี้นะครับและก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ ติดท็อปสิบของโลกให้ได้ครับต้องเก็บคะแนนได้รัวต้องทำผลงานให้ดีหลังจากนี้นะครับสาวไทยเราเอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่มีโอกาสตั้งแต่แรกเมื่อญี่ปุ่นยังต้องการประเทศไทยแทบจะไม่มีโอกาสไปโอลิมปิกเลยต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าโชคดีวันนี้โปแลนด์เนี่ยได้สองเซตจากประเทศไทยก็ถือว่าปลอบใจโปแลนด์เล่นได้ดีในสามนัดที่เหลือแต่นัดนี้สมควรโดนลงโทษทั้งทีมถ้าวันนี้แพ้ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง สถานการณ์ในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะยังดราม่ามากดีไม่แปลกเลยทำไมพวกเขาถึงเข้าบิ๊กสี่ของยุโรปไม่ได้แม่รู้สึกว่าเวียดนามเนี่ยจะด่าโปแลนด์กันยับเยินเลยครับหลังจากแพ้ไทยมีเหตุผลอะไรที่ต้องไปว่าโปแลนด์ขนาดนี้ครับอาจจะเป็นเพราะว่าแพ้ไทยก็ได้นะครับก็เลยฉุนเฉียวนิดหน่อยสำหรับแฟนๆของเวียดนามเอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าโปแลนด์เนี่ยสมควรแพ้น่าเสียดายยินดีกับทีมไทยแลนด์ด้วยอีกเป็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าตอนนี้ไทยเล่นดียินดีกับสาวไทยด้วยพวกคุณบ้าบิ่นมาก อีกเป็นหนึ่งเมนต่อมาเขาบอกว่า ประเทศไทยเล่นได้ดีมากในแมตช์นี้เล่นเซตห้าแรงจนแต้มสุดท้าย โอ้โหเซตห้าเนี่ยลุ้นกันอุตลุดเลยครับถ้าใครดูเนี่ยจะรู้ว่าโอ้โหลุ้นกันจนถึงแต้มสุดท้ายจริงๆดีใจเหมือนได้แชมป์นะครับชนะโปแลนด์ครั้งนี้เอาเรามาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าโปแลนด์สามารถทนการแข่งขันนี้ได้มันเหมือนกับเป็นการฝึกซ้อมโดนขนาดนั้นดูแล้วโมโหไม่ไหวอีกเป็นหนึ่งครับเขาก็บอกว่าอัชราพรและวิภาวีเนี่ยยอดเยี่ยมในทุกๆการเคลื่อนไหวในวันนี้คู่นี้ดีเกินไปแบกทีมไทยทั้งทีมดีทุกคนครับทีมไทยช่วยกันเล่นได้ดีทุกคนทั้งบอลเร็วของทัดดาวและก็อันทยาหรือว่าตัวเซตอย่างพรพันธ์หรือว่าลิเบโรอย่างเปียนุชเนี่ยคือเล่นดีกันทุกคนจริงๆครับสามัคคีแล้วก็มีสมาธิได้ดีมากเอาเรามาต่อที่คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นสิ่งที่ดีโปแลนด์ลากอดโอลิมปิกห่วยแตกมากจริงๆแม่แค้นอะไรโปแลนด์ครับสำหรับเวียดนามเอาเรามาต่อที่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าประเทศไทยพรพันธ์สุดยอดจริงๆสนามวันนี้ไม่ต้องพูดถึงอัชราพรกับวิภาวีเนี่ยเก่งมากวันนี้ช็อกไทยชนะโปแลนด์เกาหลีชนะอเมริกาหนึ่งเซตตามดูสองเกมนี้เหนื่อยมากๆเกาหลีเองก็รู้สึกว่าจะฟอร์มดีขึ้นมานะครับเพราะว่าเพิ่งได้เซตจากอเมริกาหนึ่งเซต ไม่รู้ทำได้ไงครับอยู่ดีก็มีฟอร์มเก่งขึ้นมาทันทีเลยสำหรับทีมชาติเกาหลีเอาเรามาต่อที่คอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนๆชาวไทยเนี่ยถึงกล้าพูดไปทั่วเอเชียอีกเป็นหนึ่งครับเขาบอกว่าโปแลนด์แพ้ชมจากความยอดเยี่ยมของคุณไทยแลนด์เนี่ยแหละครับก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งครับของแฟนเวียดนามที่ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังจากที่รู้ข่าวรู้ข่าวครับว่าสาวไทยเราชนะโปแลนด์คาบ้านสามต่อสองเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อเหลือเชื่อจริงๆมหัศจรรย์จริงๆครับโปแลนด์อันดับเจ็ดของโลกแล้วฟอร์มการเล่นเนี่ย เพิ่งเล่นดีมากๆมาในศึก วี เอ็น แอล นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแมตช์มหัศจรรย์และก็เป็นแมตช์แห่งความทรงจำอีกหนึ่งแมตช์ที่เราชนะโปแลนด์ได้สู้แบบสุดใจสู้กันทุกแต้มสู้ด้วยแท็กติกจริงๆยอมรับในหัวจิตหัวใจมากๆครับยังไงก็รอติดตามสาวไทยไปด้วยกันนะครับเอาล่ะส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการนำเสนอคอมเมนต์แบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับคอมเมนต์แฟนบอลในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ